กรรมการสุรัตน์สร้อยกระจ่างให้แดงสี่สิบแปดคะแนนและให้น้ำเงินสี่สิบเก้าคะแนน จากหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ลดลงมานิดหนึ่งครับ คู่ที่สามรองคู่เอกวันนี้ แดงนี่คือ ปวริศ เสถียรยืนยงนะครับมวยพิบูล มังสาหารอุบลครับบ้านเดียวกับปืนใหญ่ ปีนี้ paowarit อายุยี่สิบเอ็ด ในขณะที่ น้ำเงินนั้นมวยจากมหาสารคามครับปีนี้อายุสิบเก้า นี่คือมาประลองสอสศิวัฒน์ ทั้งคู่จะต่อยกันที่น้ำหนักแตกต่างกันหนึ่งปอนด์ น้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับในขณะที่ paowarit ต่อย หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์
กับมวยคู่นี้
กรรมการห้ามวยคู่ที่สามใช้กรรมการแสวงทวีคูณ กรรมการให้คะแนนสนองอ่วมอิ่มภาวุฒิปลื้มสำราญและยงศักดิ์ณสงขลา
จะเป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งครับ ปวริศ เสถียรยืนยงนี่ถือว่าเป็นมวย ช่วงปีสองปีก่อนหน้านี้ครับถือว่าเป็นดาวรุ่งดวงเด่นเลยครับ ฟอร์มการชกฝีมือทุกอย่างพร้อมหมด แต่ว่าก็ยังไม่ทะลุครับเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่สี่ แล้วก็ถือว่าเป็นนักชก ซึ่งไม่มากนักครับที่ทำได้ชกมวยรอบจนกระทั่งเป็นแชมป์ไม่เคยแพ้ใคร แต่ว่าหลังจากนั้นครับก็ชื่อห่างหายไปหน่อยตอนนี้กลับมาแล้วครับ ก็มาดูฝีมือของเขาอีกครั้งหนึ่งฟอร์มการชกครับ ชนะแพ้เหนือนภาชอชำนาญหมอแต่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มทำฟอร์มดีขึ้นมา ชนะเจมบอลลูกพระบาทแล้วก็ชนะมะเฟืองเล็กชอนพัทลุงที่อุบล ในขณะที่คู่ชกครับมาประลองสอสศิวัฒน์ ถือว่าเป็นมวยที่ฟอร์มกำลังสดเลยครับมาประลองนักชกจากมหาสารคามอายุสิบเก้าครับ น้อยกว่าปวริศสองปี ฟอร์มการชกครั้งหลังครับชนะฉลามเหล็ก สิทธิพีรพงศ์ ชนะอัธชัยแหลมทองการแพทย์สองครั้งซ้อนเลยครับ ก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดครับตอนนี้
มาประลองน้ำเงินชนะติดต่อกันสามครั้งเลยนะครับรวดในขณะที่ paowarit นั้นมาชนะสองไฟหลัง ก่อนหน้านั้นแพ้มาหนึ่งครั้งไปดูรายละเอียดศึกเกียรติเพชรหน่อยครับเชิญครับ
ครับศึกเกียรติเพชรเจ็ดสีครับหลังจากที่จัดเกียรติเพชรเงินล้านที่ลุมพินีไปเมื่อศุกร์ที่แล้วครับก็ไปดูกันวันที่สี่ตุลาที่เวทีมวยสรรพสิทธิประสงค์อุบล มนต์สวรรค์ลูกคลองจันทร์ครับเตี้ยมหาภัยเจอกับยอดชายสิทธิ์อุบล ฤทธิ์ไขแสงทนายความกับเด่นสารคามพีเคสเรโอแก้วกอกันตินันกับธนศักดิ์สิทธิ์อุบลชุนเกียรติเพชรเชิญชวนครับไปชมที่อุบลครับสี่ตุลาคมนี้
ครับแล้วก็ในวันพฤหัสบดีที่ห้าตุลานะครับก็ สี่ห้า แล้วครับช่องเจ็ดสีจะถ่ายทอดสดจาก ด้านข้างนอกมาสองรายการครับวันที่สี่นั้นถ่ายจาก ด่านขุนทดนะครับ โคราชวันที่ห้านั้นถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลกงานประเพณีรับบัวที่อำเภอบางพลีนะครับงานนี้ก็ สองชั่วโมงครึ่งครับเริ่มตั้งแต่ สามโมงครึ่ง พนมรุ้งเล็กป้องกันแชมป์กับลิโต้ซิสนอริโอครับแล้วก็มีคู่มวยอีกหลายคู่
ครับเป็นโปรแกรมมวยโลกที่แฟนมวยให้กำลังใจนะครับเรามาลุ้นกันกับมวยคู่ที่สาม ปวริศ เสถียรยืนยงครับมุมแดง มาประลองสสสศศิวัฒน์มุมน้ำเงินครับเมื่อเช้าทางด้านปวริศนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบครับหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าพิกัดแล้วลดไปปอนด์หนึ่งให้เหลือหนึ่งร้อยสิบเก้า นี่ครับคุณต่อศักดิ์ผ่องสุภาปวริศนี่มาซ้อมอยู่ที่ค่ายสศิประภายิม ก็ถือว่าเก็บตัวฟิตซ้อมมานานส่วนน้ำเงิน มาประลองครับถือว่าแฟนมวยช่องเจ็ดจำได้ครับเป็นมวยประเภทประเภทบูดุเดือดวงในเหนียวหนึบและฟอร์มสดมาแรงครับซ้อมอยู่ที่ค่าย ของคุณศรีเมืองแก้วสำริดเรื่องของการฟิตซ้อมการันตีได้ครับ
วันนี้น้ำเงินมาประลองนั้นเจอ ดีกรีแชมป์นะครับแชมป์มวยรอบครั้งที่สี่คือแชมป์ รอบปูนเสือดูเลยครับดูผลงานของทั้งคู่
ครับ แต่ว่ามาประลองก็มีดีกรีแชมป์เหมือนกันฮะอดีตแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองของราชดำเนินถือว่าศักดิ์ศรีเท่ากันนะครับ
เป็นคู่ที่น่าสนใจครับ ปวริศนั้นฝีมือ อาวุธมวยนี่ถือว่าฉกาจฉกรรจ์เลยครับ แต่ว่าช่วงหลังๆครับ การฟิตซ้อมอาจจะไม่เต็มร้อยทำให้ฟอร์มสะดุดสะดุดครับ
ครับ
ถือว่าเป็นนักมวยหน้าตาดีรูปหล่อคนหนึ่งครับปวริศ
เรื่องฝีไม้ลายมือนี่ระดับ ประเภทซื้อแปะเรียกอาจารย์แล้วครับ เคยได้รางวัลเตะก้านคอในช่วงชกมวยรอบปูนเสือครั้งที่สี่นี่สองครั้งเลยทีเดียวครับถ้าจำไม่ผิดนะ
อาวุธครบเครื่องนะครับสำหรับปวริศ ไหวพริบปฏิภาณ ไอ คิว เยอะ
ครับจุดตรงนี้เองครับที่ทำให้ปวริศต้องต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้กับมาประลองครับเพื่อความสมดุล
ก็ต้องดูครับว่ามาประลองนั้นจะจับได้เกาะได้เมื่อไหร่ครับ ถ้าว่าจับได้เกาะได้เหนื่อยเลยครับปวริศ
เป็นบทพิสูจน์ความฟิตของปวริศเหมือนกันไฟนี้ครับ เจอบทเจอเบียดเจอบุกหนักๆเจอปะทะไปมากยกแล้วจะเป็นอย่างไรครับ
ปวริศนั้น อาวุธเยอะครับ แม่ <laughs> มาประลองก็เกือบจะเสียหลักในขณะที่ปวริศไปเตะเขาก็ทำท่าเสียอาการมีเซเล็กน้อย
นี่เห็นเลยครับความแข็งแกร่งของมาประลอง
ครับนี่
ขนาดจังหวะจะเสียหลักครับแต่ว่าการยืนขานั้นแข็งจริงๆครับ
ก็ถือว่าซ้อมอยู่ที่ค่ายแก้วสำริดนี่มีความเป็นมาตรฐานครับลงนวมกับอนุวัฒน์แก้วสำริดในยอดมวย นะปล้ำฟัดกับวัชราชัยกลุ่มนี้ครับ
ก็นักมวยดังๆในค่าย ของคุณศรีเมืองเยอะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ค่ายของคุณถากูลคุณกบครับ ก็ถือว่ามวยกำลังดีขึ้นมาเยอะครับ
ครับ
โดยเฉพาะวันชนะ ย้ำแค้นแสนเชิงเล็กสองครั้งนี่ไม่ธรรมดาเลยครับ
โอ้ครับสิบเกตเพชรเงินล้านเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอ้าวเตะตัดล่างอ่ะล้มแล้วครับ ทางด้านมาประลองล้มเป็นครั้งแรกอะแต่ล้มสุดๆเข่าก้นจำเบ้าเล็กน้อยฮะ ใจเย็นฮะทางด้านมาประลองปกติต้อง ประเภทเดินหน้าแล้วไม่ขอตั้งรับก่อน แข่งกับหมัดครับ
นี่ครับ เงื้อจะต่อยโดนเตะเลยครับปวริศเตะซ้ายก่อน
นี่ครับจังหวะของปวริศนั้นถือว่าเป็นมวยที่ทุกอย่างได้เลยครับเพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเขาคือความแข็งแกร่งของร่างกายเท่านั้นครับ
ถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งของปวริศครับที่จะก้าวเข้าสู่ ความเป็นมวยแถวหน้าอีกครั้งหนึ่ง จังหวะยังดูชั้นดูเชิงเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนก็เลยต้องเดาใจกันนิดหนึ่ง
ภาพช้ายกแรกนะครับ ตั้งใจจะถีบหน้าครับแต่ว่าไม่ไม่ถึงเลยโดนเตะ รวบพับในทำให้มาประลองนั้นเสียหลักลงไปก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับสำหรับอาวุธต้องอีก เรียกว่าอดใจอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวจะได้เห็นแล้วครับว่าปวริศที่ ห่างหายตรงนี้ไปพอสมควรนั้น กลับมาคราวนี้นั้นมี ลูกประทับใจให้เราได้เห็นแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับก็ดูเรื่องของความแข็งแกร่งครับว่าปวริศ จะกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมหรือไม่เพราะว่าการฟิตซ้อมความแกร่งมาประลองนั้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ ประเภทจอมบุกจอมลุยมาถึงยกที่สองครับ
เชื่อแน่ว่ายกนี้ทางทีมงานของมาประลองต้องสั่งแรกแล้วครับโอ้โห นี่แหละครับคือเหลี่ยม เหลี่ยมของมาเหลี่ยมของปวริศครับ มีสารพิษเหลี่ยมครับต่อยแรงแข้งหนักหักเหลี่ยมดีฝีมือเยี่ยมครับทางด้านปวริศ
มาประลองนั้นออกแววบูแล้วนะครับ ยกที่สอง
ต้องชนนะถ้ามาเต้นชิงจังหวะอย่างนี้นี่ น่ากว่าถั่วจะสุกงาก็อาจจะไหม้ก่อนได้ฮะ
ถือว่าคอยตั้งรับแล้วออกหนักๆครับปวริศถ้าไม่มั่นใจไม่ออกครับนี่ครับชิงจังหวะลูกถีบจับได้แล้วแม่ลูกนี้เกือบไปครับ
นี่ครับ ต้องเอาร่างกายแลกครับ ต้องชนต้องฟัดเพื่อให้ปวริศนั้นหมดยุบหรือช็อตให้ได้จุดตรงนั้นถึงจะเป็นจุดที่มาประลองจะต้องเอาชนะได้
โดนครับหมัดขวาลำตัว หมัดนี้ทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับปวริศ
จังหวะที่มาประลองออกอาวุธนั้นจะก้มต่ำนะครับก็เกรงเลยครับว่าไม่ไม่แข้งซ้ายก็แข้งขวาของปวริศนะครับจะตวัดขึ้นบน ลูกนี้มีเตะโดนอะไรกันเล็กน้อยครับยื่นนวมไปขอโทษกันแล้วนะครับ
ครับ แต่บางทีบางจังหวะไม่ได้เจตนา โดยเฉพาะมาประลองนี่ถือว่าเป็นนักมวยที่มีมารยาทที่ดีเยี่ยมฮะ
ก็ยังตั้งเกมเดินครับแม่เสียบซ้ายเตะขวาตามครับ
ลูกต่อเนื่องทำได้เร็วฮะ เอาแล้วครับอ้าวหันหลัง
โอ้โหแล้วลูกนี้ครับแม่เสียฟอร์มเลยครับ
ว่าจังหวะจังหวะไม่ดีครับปวริศ จังหวะเขาเข้าเร็วตัวเองไปหันหลังให้เมื่อสักครู่
แม่จังหวะเป็นจังหวะที่เตะพลาดครับ ปวริศจะเตะล่างครับ แต่ว่าเตะหลุดแล้วโดนเลยครับเขารวบหลัง
มาประลองเองก็ยัง ยังขอดูจังหวะดูชั้นอีกดูเชิงอีกสัก ยกหนึ่งฮะ โดยการเล่นจังหวะออกแข้งสลับด้วยต่อยหมัด อ่าโยกดูครับ ได้ทั้งบูได้ทั้งบุญและทางด้านมาประลองคนนี้
เราเคยเห็นปวริศนั้นแวววาวมากครับแพรวๆในความไวแต่ว่ามาถึงตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมาประลองออกสตาร์ทไปก่อนแล้วนะครับดูครับความไว เอาแล้วครับ ไม่ยังยังไม่ทันครับมาประลองยังยังเปรียวกว่า
เอาครับตอนนี้เริ่มครับเริ่มจะออกอาวุธยาวๆครับเตะหนักๆของปวริศ เตะบนเตะล่างแต่ว่าก็ยังไม่เห็นต่อเนื่องครับ
ตอนนี้ปวริศถูกบีบให้เดินเข้าหาบ้างแล้ว เป็นเกมที่มาประลองขอบีบให้ปวริศเดินเข้ามา แต่จังหวะที่มาประลองพยายามขอสวนหมัดแล้วหมัดกับแข้ง
เป็นภาพช้าในยกที่สองครับนี่ชิงกันเตะครับ ประสานแข้งและสุดท้ายปวริศ เสียหลักล้มลงไป ต่อยแล้วเตะตามเกี่ยวได้ครับ แต่ว่าเข้าไปแค่แทงครับโดนสะบัดศอก แต่ว่าอาวุธยังออกต่อเนื่องอยู่นะครับช่วงปลายปลายยกของปวริศก็เป็นการวัดจังหวะดูอาวุธกันไปสองยก ก็น่าจะ ยกนี้ครับจะเห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ ดูที่ครับว่าความไวนั้นอยู่ที่ใครครับยกต่อไปเนี่ยครับ
ก็จะเป็นอาวุธเป็นฟอร์มการชกจริงๆของทั้งคู่ครับ สองยกที่ผ่านมานั้นยังเป็นช่วงที่ลองเชิงดูจังหวะแล้วก็ดูการเข้าทำการป้องกันตัว ยังไม่มีลูกเด็ดๆลูกหนักๆให้เห็นมากนักแต่ยกต่อไปนี้ครับทุกอย่างน่าจะออกยกนี้แล้วครับ
ครับ ฝีมือเหลี่ยมดีนั่นอยู่ที่ปวริศนะครับ แต่ว่าความห้าววงใน น่าจะอยู่ที่มาประลองและยกนี้ก็ทำแล้วครับชนแล้วครับดูวงในพยายามต้องลงทุนนะโดนแข้งเกี่ยวขาได้กัน แล้วตีเข่ามาประลอง
ที่ออก ออก แววบูล้างผลาญแล้วครับมาประลอง ชนแหลกแล้ว
นี่ครับคือสไตล์ของเขาต้องเป็นแบบนี้ครับเข้าในจับได้รัดเจอแข้งขวา ซ้ายครับเต็มเต็มเอาครับเดินครับ จะเดินเข้าไปโดนหรือว่าทำได้
อย่าตีเพลินนะเพราะว่ามาปรินี่มีเหลี่ยมอ้าวแตกแล้วครับ
ถึงเลือดแล้วครับ
โดนศอกสวนเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ปลายคิ้วด้านซ้ายครับ ของปวริศ
ปวริศแตกนะฮะปวริศแตกโดนศอกอ้าวโดนอีกดอกหนึ่ง วงในมาประลองนี่มีศอกสะบัดนำตลอด
โอ้โหลูกนี้สุดยอดครับ เตะแบบถอนรากถอนโคนมาประลองนี่เดินแบบไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมแล้วนะครับ
เอาครับตอนนี้มาสู้เข่าครับปวริศ แล้วสู้เข่าก็ไม่เป็นรองครับแต่ว่าเรื่องของกำลังครับสำคัญกว่า
เล่นกำลัง
อ่าครับตีแยกก่อนครับแยกก่อน
โอ้ดูครับ มาประลองพยายามย้ำที่เดิมฮะสับศอกเล่นที่เดิมตลอดดูครับพยายามขยายแผลให้ได้ แล้วกงในก็ตีครับดูครับ เล่นกำลังถือว่าเป็นการวางแผนที่ถูกต้องฮะ เจอ
นี่ บูล้างผลาญเลยครับยกนี้โดนเตะสูงครับโดนก้านคอมึนเหมือนกัน มาประลองเอาแล้วครับ จังหวะนี้แรกศอกแล้วครับปวริศ
ซ้อมดีฮะ
เอาแล้วครับ
ซ้อมดีนี่การทรงตัวยังอยู่ได้ครับโดนก้านคอเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหโดนหนักครับแต่ว่าดูครับลุกมาโยนเข่าขวาเอาครับรวบแล้วครับ หมุนครับ หมุนมาแล้วก็ล้มไปอยู่ข้างล่างครับ หัวซุกหัวซุนแล้วครับตอนนี้มาประลอง
ยังมึนอยู่นะครับ มาประลอง
เริ่มฟื้นแล้วแต่อย่าโดนอีกนะตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วครับ
ลูกเตะซ้ายของปวริศนี่แหละครับโอ้โห ซี่โครงล้วน เอาเลยครับอีกคนหนึ่งแตกอีกคนหนึ่งปูแหลกลาน ปวริศ ปวริศเริ่มจะฉายได้นะครับ แต่ว่าตัวเองนั้นมีแผลแตก
โอ้โหตอนนี้ยังมึนครับมาประลองแต่ว่าด้วยสัญชาตญาณครับเดินครับแข้งขวาโดน
ชนแล้วครับมาประลอง ต่อยหมัดนำ ออกข้างจะแทงเข่า เอาลิ้นตั้งแขนเอาไว้ มีสับศอก
เดี๋ยวเข้าหางคิ้ว ศอกขวาจะเข้าหางคิ้วเตะขวาดีมาก เอาแล้วครับในในนั้นไม่เท่าไหร่ครับ
เอาแล้วครับ ร่างกาย ดี เอา
ตอนนี้ครับเริ่มจะตั้งหลักได้ครับมาประลอง
อยู่ที่ร่างกายของปวริศว่าจะยืนได้หรือเปล่าครับมาประลองนี่เป๋ไปเป๋มาแล้วตอนนี้โอ้โหเป็นอีกยกหนึ่งครับที่ชกกัน
ภาพช้ายกที่แล้วก็ยกสามดูนะครับเข้ามาแทงขวา ปวริศแทงซ้ายโดนสะบัดศอกเนี่ยครับ ที่บริเวณ คิ้วด้านซ้ายครับเหนือคิ้วไปนิดนึงครับ ถึงเลือดในยกนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็บูกันแบบไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมนะครับใส่กันเลยครับเอากันแบบแรงๆครับเอาแบบได้เสียไปเลย เนี่ยครับ เรียกว่าเกือบทั้งยกแฟนมวยนั้นเสียวไส้ครับ
หลังจากที่แตกครับปวริศเจอศอกเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นจังหวะที่ตวัดแข้งขึ้นก้านคอ ปรากฏว่ามาประลองนั้นโดนถึงเมาครับแต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งครับ ในช่วงปลายยกกลับมาเร่งแล้วก็ตีได้เสียบได้
ครับ มาถึงหน้าตรงนี้แล้วก็ต้องอยู่ที่การฟิตซ้อมอยู่ที่ความพร้อมของร่างกาย
จะว่าไปแล้วยกที่แล้วถ้าหากว่าถ้าจะติดดาวให้กันก็ติดได้แล้วครับดูยกสี่ครับดูว่า ยกสามมันขนาดนั้นยกสี่นั้น ใครจะถอยให้ใคร ดูนะครับยกต่อไปเนี่ยครับก็น่าจะได้เสียเสียวไส้อีกยกหนึ่ง
หลังจากที่ให้น้ำให้ท่ามาครับ มาประลองมาสดชื่นแล้วครับ ยกที่แล้วเนี่ยแม่มืนเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ล้มเลยเลยครับ โอ้โหนี่เหลี่ยมของปวริศ เนี่ยเสียดายครับมวยคนนี้ถ้าว่าร่างกายดีสักอย่างครับ แข้งขวาอีกแล้วครับโยนเข้ามาเจอซ้ายโต้ ไม่ยอมแล้วครับตอนนี้มาประลองกระตุกมายังไม่ได้ครับ
มาประลอง ชนแล้วครับ เจอ มวยชั้นครูแล้วก็มาประลองวันนี้ พยายามใช้ความสดเข้าบทความเก๋าดูครับไม่ต้องยืนคุยแล้วมาประลอง อะไรก็ได้ชนแล้วตัดสินใจให้เร็วๆครับช้าไม่ได้ เนี่ยครับ ช้าได้โดนอย่างนี้ครับเตะแล้วขวาง ซ้ายและขวาเลยทีเดียวครับปวริศ
บางแข้งไม่อยู่ยุ่งนะครับมาประลองถึงแม้ว่าตัวเองจะ เกินร้อย ติดเชือกครับเชือก
ต้องชนให้เร็วๆครับ ดูครับ มาประลองนี่ พยายามที่จะเข้าไปวงใน ล็อกเพื่อตีแต่ว่าปะอุ่มแตกอีกแผลหนึ่งแล้วครับปวริศ
โอ้โหโหนกแก้มครับใต้ตาขวาแต่อีกหนึ่งแผล สองแผลแล้วครับปวริศ
โอ้โหแล้วก็ดูครับ ตอนนี้แม่วันนี้เจ็บครับปวริศ แต่ว่าโดนอีกแล้วครับแข้งขวา
โอ้ต้องบังด้วยฮะรับบ่อยๆไม่ดีฮะ
แข้งขวาเต็มๆอีกแล้วครับ
ไม่ไปแล้วครับชายโครงซ้าย
โอ้โห
ไม่ไปแล้วครับ ลุกช้าแล้วครับมาประลอง แม่ ชนเกินเหตุ เรียกว่าชนเกินเหตุเลยครับอย่างนี้
สะบัดศอกต้องชนฮะช้าไม่ได้ฮะช้านี่โดนแข้งทั้งซ้ายและขวา
ดูชายโครงครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห โดนหนักเลยครับหนักสาหัสกว่ายกที่แล้วอีก
โอ้โห แล้วดูครับเข้าไม่ถึงเข้าไปจะแข้งขวาเต็มเต็ม หนึ่งสองสามนะครับถีบซ้ายครับแข้งซ้ายเต็มเต็ม โอ้โหเลือกครับแข้งขวาเต็มแข้ง
เปาลิสสอนแล้วครับ เปาลิสสอนสอนเชิงมาประลองแล้วครับ
โอ้โห
ยุบย่อก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ช้ำในแน่นอนครับช้ำในแน่นอนครับอย่างนี้
โอ้โหยุบเลยครับมาประลองฟิตเกินร้อยก็ไม่ไหวครับ
ไม่ใช่รถถังครับคุณธนกรไม่ใช่รถถังครับเดินอย่างนี้ แล้วมาเจอ มวยเชิงสูงอย่างปาวลิตครับ
โอ้โหเนี่ยครับ โดนเข่าขวาครับเข่าลอย
นี่ถ้าจับตีจริงๆนี่น็อกเลยครับน็อกแน่นอนครับ ตัวเองนั้นแตกสองแผลแล้วครับ แต่ว่ามาประลองนั้นแม่
เปาริสเอง
ร่างกายไม่ใช่เหล็กนะครับ
เปาริสเองก็ต้องประคองร่างกายด้วยเหมือนกันนะ
โอ้โหแล้วดูครับ ตอนนี้มั่นใจซะแล้วครับปวริศ นี่ครับกลับมาได้เห็นฝีมือเขาอีกครั้งครับ โอ้โหหมดยกที่สี่ครับ
ชมภาพช้าครับดูการเตะด้วยแข้งของปวริศนะครับ ดูนะครับลูกนี้เกี่ยวไว้เฉยๆเสียหลักใช้โครงซ้ายของมาประลองนั้นไหม้ไปเลยครับ เข้าไปครับแทงครับกันไว้หน่อยแล้วสับศอก นี่โดนหนักมากครับหลังจากที่ยกสามโดนแล้วยกสี่เนี่ยดูดูใช้โครงซ้ายครับไม่ไม่ไม่ครับดูครับ ถีบไม่ให้เข้า ดูอย่างนี้แล้วครับแม่ หลังจากวันนี้ไปแล้วทั้งยาแก้ช้ำในใบบัวบกนี่เป็นปี๊บเลยครับ
ก็ต้องลุ้นครับยกสุดท้ายของมาประลองแล้วก็นี่ครับผลงานของมาประลองครับเหนือคิ้วซ้ายโหนกแก้มขวาโอ้โหมีแผลครับ เลือดไหลซิบๆเลยครับ
สิ่งที่น่าสนใจคือต่อไปนี้ยกสุดท้ายดูครับ มาประลองคนนี้ครับที่โดนหนักในยกที่แล้วจะงัดไม้เด็ดทีเด็ดอะไรครับเพื่อจะเก็บปวริศในยกสุดท้าย
ครับ
ทั้งสามทั้งสี่สามว่าหนักครับสี่หนักกว่าแต่ยกที่ห้าเกมจะเปลี่ยนหรือไม่น่าติดตามอีกแล้วครับ
ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทางด้านมาประลองก็คงจะต้อง เสี่ยงแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอก ในการลุ้นยกสุดท้ายครับดูครับฝีมืออย่างปวริศ จะเล่นฝีมือโชว์ให้แฟนมวยได้ชมกันเนี่ยออกซ้าย
เดินเหมือนเดิมครับมวยบู๊อย่างว่าครับก็ลงทุนสูงหน่อยแต่ว่าสองยกที่ผ่านมานั้นก็โอ้โห ดึงลงมาเตะตาม จะต่อยปวริศนั้นไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามวยจังหวะสอง สายตาดีแข้งเร็วนั้นแม่ดูครับเข้ามาก็อุ้มไว้ก่อน
<laughs> แล้วตอนนี้ครับพอรวบได้รัดได้ก็ยากนะครับจะทำอย่างอื่น ก็ต้องระวังหมัดกับศอกอย่างเดียวครับปวริศ
สายตาดีครับ มีระบบป้องกันตัวก็ดีด้วยทางด้านปวริศ ออกได้ทั้งซ้ายและขวาครับ
นี่ครับเข่าซ้ายแล้วเจาะยาง
ลูกนี้เจาะยางแรงมากครับ
ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ครับ ปวริศถึงแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้สุดยอดในสองยกที่ผ่านมาตัวเองก็มี เรียกว่ามีแผลฝากจากมาประลองถึงสองแผลไม่ทราบจำนวนเข็มครับเดี๋ยวรายการให้ทราบจากห้องแพทย์
เข็มละห้าร้อยอยู่แล้วครับสำหรับแอนตาซินแล้วก็มีอย่างอื่นที่ดูแลครับ แล้วก็ช่องเจ็ดนั้นนักมวยที่ขึ้นชกครับทุกคนครับถ้าว่ามีบาดแผลมีการบาดเจ็บ จะระดับไหนก็ตามครับรักษาฟรีครับ เราถือว่าต้องดูแลสุขภาพของนักมวย แล้วดูครับโอ้โห
ไม่ทำแล้ว
เหนือคิ้วด้านซ้ายครับแล้วก็โหนกแก้มขวา
ปวริศก็เพลาลงไปเยอะแล้วครับไม่ไม่ไม่เน้นไม่ไม่เอาแล้วครับไม่ลูกหนักไม่ไม่เล่นแล้วครับ
ครับก็จะเห็นสองอย่างครับคุณชัยทัศน์แผลภายนอกแผลภายนอกนั้นปวริศครับ มีแผลแตกเห็นแต่ว่าแผลภายในครับลูกช้ำในของมาประลอง
สงสัยต้องอย่างน้อย แม่สองอาทิตย์นี่ไม่ทราบว่าจะเข้าที่เข้าทางไหมครับเครื่องใน
ครับ แผลภายนอกนั้นมีรางวัลให้นะแต่ว่าแผลภายในของจำมาประลองวันนี้
แต่ว่าธรรมชาติของนักมวยครับถ้าหากว่าร่างกายฟิตกล้ามเนื้อแข็งแรงนี่ฟื้นเร็วครับ ฟื้นเร็ว
ก็ถือว่าซ้อมมาดีเยี่ยมแล้วมาประลอง
แต่ว่าอย่างที่ เรียนกันไว้ครับ นักมวยไม่ใช่เหล็กไหลครับ เพราะว่าโดนแล้วไม่บังครับ บองก็มีโอกาสยุบ
แล้วการเตะเตะขวาเตะด้วยแข้งของปวริศนั่นแหละครับมา เอาแล้วครับไปขอโทษกันครับในฐานะที่เป็นคนอีสานด้วยกันครับ ก็ปวริศเขาก็อยู่อุบลในขณะที่มาประลองในมหาสารคามก็บนเวทีสู้กันเต็มเหนียวไปแล้วครับเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อจบแล้วระฆังดังแล้วเป็นเพื่อนกันครับไปจับมือไปขอโทษกันนี่เราขอชื่นชมครับแล้วก็ปวริศยังคงเฉียบขาดนะครับนี่ก็คือตัวจริงเสียงจริงครับเราได้เห็นฟอร์มของเขาหลังจากที่หายไปพอสมควร
ครับก็เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่สี่ครับคนนี้
ก็ขวายาวขวายาวสองยกครับ